ถามป๊อป
ตอบปั๊บ
กับผมมาริโอ
และเป้
เสือชีต้า
เฮ้ย
เสืออะไรเสืออะไร
เสือหิว
เสือหิวเสือฝ้าย
เสือเบี้ยอยากโกนหัว
นกอินทรี
หนู
ทำไมน่ารักอ่ะ
เกิดปีหนู
อ๋อเกิดพี่หนู
อยากหายตัวได้ครับนะใช่
ผมเลือกเพราะไม่เหตุส่วนเพราะว่าถ้าผมไปแข่งรถหรือว่าไปขับรถเร็วหรืออะไรเงี้ยครับปลอดภัย อุบัติเหตุไม่เคยโดน โหกระสุนโคตรก่อนเลยฮะเพราะว่าพอยิงมาแล้วผมเหนื่อยผมวิ่งหนักเลยผมก็เลยเอ้ยอยากยิงบ้าง
ผมอยากเรื่องหน้าตาเป็นอาวุธครับผม
โอเค
อีกแล้วไม่ทำง่ายมาก
มันที่สุด มันที่สุด
เออใหญ่
หมดเวลาครับ ใหญ่อะไร
ใหญ่มากๆ
ใหญ่มากๆเสือเวียครับ เสือฝ้ายคือเวลาเขายกขาเนี่ย ปัญหาเกิดทุกคนลอยแล้วก็
สูงมาก
ขานี่เขายกนิดเดียวเนี่ยเลยหัวผมไปเลย ผมรู้สึกว่า ขายาวมากไม่รู้แกกินอะไรตอนแกเด็กๆ
เสือท็อปแล้วกันหลวงภาษานบทสวดจะยากมากบทสวดเขาจะเป็นอีกภาษาเลย
เขาเวลาเขาอยู่กับเราเขาไม่ค่อยคุย
ก็จะท่องเลย
เขาท่องอยู่นั่นคุยกับเราสองคำแล้วเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้
บทสวดเขาจะเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งไปเลยครับก็เลยยากก็เลยจะเห็นเขาท่องประจำ
ให้ไป18เลยเพราะว่ามันเดือดมาก
ผมให้17ครึ่งเลย ครับขอ3คำให้ได้ทุกเดือนเลยครับ
สุดยอดมาก